ร่วมค้นโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ตอนนี้น้องสินเรียนอยู่ชั้นม สอง โรงเรียนตากฟ้าวิชาประสิทธิ์นะครับ เป็นนักเรียนชั้นม สอง ที่อายุเยอะที่สุด นอกจากนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นผู้พิการเพียงคนเดียวที่เรียนที่โรงเรียนนี้นะครับ และก็ถือว่าเป็นคนแรกด้วยครับ
สามครับ
นี่พอออกมานอกบ้านนี่ต้องใช้ไม้เท้า
ก็ แล้วแต่บางครั้งนะครับ อย่างไปกับแม่ไปกับพี่ก็ไม่ใช้ แต่ถ้าเกิดออกมาคนเดียวหรือว่า หรือว่าแบบไปไหนอะไรพวกนี้ก็ใช้ครับ
จริงๆ ถ้าเราไม่ใช้ได้ไหมในโรงเรียนเนาะ
มันมันก็ได้แต่ว่ามันมันมันก็กลัวๆอยู่นะครับครับ
เพราะมันก็มองไม่ชัดทั้งหมดเนาะ
กลัวล้มอะดิครับ <laughs> เดี๋ยวเป็นแผลเดี๋ยวมันลงน้ำไม่ไม่ค่อยได้ครับ ข้าพระสงฆ์ใด จงเจริญ ใช้ไม้เท้าเดินไปไหนเขาก็หลบเดินไปไหนเขาก็มอง
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็คงคิดว่าผมมองไม่เห็นก็ตอนแรกผมเรียนโรงเรียนสากลตาบอดกรุงเทพมาเรียนที่นี่
อืม
ก็ปรับตัวก็เรื่องเพื่อนยากสุดก็เข้าหาเพื่อน
อืม
เพราะอีกอย่างผมอายุเยอะแล้วด้วย แล้วก็เหมือนกับมาอยู่กับน้องๆอะไรพวกนี้ครับ
กลัวไหมแรก
มากครับกลัวเพื่อนไม่ยอมรับ แล้วก็ คิดว่าเหมือนผมเป็นเด็กโข่งแล้วก็แบบตอนแรกผมคิดว่าผมเป็นตัวถ่วงด้วยซ้ำอะไรพวกเนี้ย แต่ดูดีๆแล้วเขาก็ช่วยเหลือดีอะไรพวกนี้ครับแม่ แม่แม่ก็พูดถึงจะอายุเยอะแต่ก็เรียนได้
ๆเออ
ผม ไม่ได้ ไม่ได้สมองหรือไม่ได้อะไรแค่มองไม่เห็นแต่ก็เรียนได้
ถ้าครูถามว่าศูนย์ล่ะศูนย์เป็นจำนวนอะไร
ศูนย์
เต็มไหมเป็นจำนวนเต็มไหมถ้าไม่มีก็ของสี่ เกิดมาจากสองคูณสองเป็น
จากปัญหาเรื่องของสายตาของสินนะครับ ที่มองได้เพียงระยะใกล้ๆ ไม่ว่าจะไปเรียนที่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเรียนวิชาอะไร สินก็จะได้นั่งอยู่หน้าชั้นเสมอนะครับ ใกล้กระดานดำมากที่สุด
ครับ
แล้วนั่งตรงนั้นถามจริงๆเห็นกระดานไหม
แล้วแต่ครั้งนะแบบอยู่ที่แสงด้วยอยู่ที่ครูเขาเขียนแต่ส่วนใหญ่ครูเขาเขียนเล็กเขาก็ถามผม ผมก็บอกว่าเขียนใหญ่ขึ้นนิดนึงอะไรพวกนี้ครับ
พอสินมองไม่เห็นมองยากสินว่าสินต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนทั่วไปขนาดไหน
ก็มากมากเลยครับอย่างกับอักษรเบรลอย่างเงี้ยผมเอามือควานหาบรรทัด หาคำที่ครูเขาพูดได้ แต่นี่ผมต้องมันมีตัวหนังสือโอ้มันเหมือนกันเป็นสีดำเป็นหมึกเหมือนกันแล้วแบบมันต้องไล่ดูที่บรรทัดว่าครูเขาพูดถึงไหนแล้วอย่างกับ คาบพระพุทธศาสนาผมก็แบบ หาว่าพระอาจารย์ท่านพูดถึงไหนแล้วผมก็หาหา
อืม
แต่อันไหนที่หาไม่เจอก็ท่านก็ถามหรือผมก็ถามอะไรพวกนี้ครับ
การเรียนการสอนนี่ปรับตัวยังไงบ้าง
เยอะมากเลยครับยกตัวอย่างเช่นแบบอย่างคณิตศาสตร์อย่างเงี้ย
อืม
ผมเขียนอักษรเบรลแล้วก็มีลูกคิด
อืม
แต่ว่า พอมาเรียนที่นี่ปั๊บมันต้องเขียนแบบ มาเขียนในในหนังสือแล้วก็เหมือนกับ แนวคิดแบบคิดเลขลากลงมาหรือไปด้านข้างอันนี้ผมไม่เคยทำก็เกือบทุกวิชาเลยครับ
อืม
การเขียนหรือการอ่านแต่อ่านอะผมได้ครับแต่เขียนเดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มเขียนเร็วขึ้นแล้วเมื่อก่อนเขียน เขียนช้ามากเลยครับ
ตัวหนังสือก็เล็กนะครับ เล็กมากอะสิน
ครับ
ตัวหนังสือเล็กมาก
ผมคิดว่าใหญ่แล้วนะ
อืมแต่เล็กมากสำหรับ
ครับผม
ตาคนปกติที่มองกันก็คือไม่ถึงครึ่งบรรทัดก็คือดูเลขสามเนี่ยแล้วอย่างนี้เวลาสินต้องมาเริ่มเรียนที่นี่ต้องมาฝึกเขียน
ใช่ก็ถือว่าเหมือนกับเริ่มใหม่ครับ
อืมถ้าก่อนหน้านี้ สมัยเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ
ใช้แต่อักษรเบรลครับเขียนบ้างนิดหน่อยแบบลายเซ็นอะไรพวกนี้แต่ว่าไม่ได้เขียนแบบ แบบนี้เพราะเขาให้เรียนแค่ แบบอักษรเบรล
กอไก่ถึงฮอนกฮูกไม่เคยเขียน
ไม่เคยเลยครับ
แรกๆมาฝึกยากไหม
เขียนอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็เขียนช้าด้วย
ท้อไหม เขียนไม่ทันเพื่อนท้อไหม
สองวันแรกก็ มีบ้างส่วนใหญ่จะลอกเพื่อนหมดเลยครับ
อืม
เขาไม่เคยไม่ทันเลยในกระดานครับ
อืม
ลอกเพื่อนแบบถ่ายรูปเอามาทำการบ้าน
อืม นี่ถือว่าตัดสินใจถูกไหมเนี่ยย้ายโรงเรียน
<laughs>
มันต้องมาฝึกใหม่หมดเลย
เออก็ก็มัน ไอ้ถูก ถูกไม่ถูกผมก็ ก้าวออกมาแล้วครับครับผมก็ ต้องสู้ครับ
พระองค์ก็ ทราบว่าพุทธศาสนาเนี่ยในอาณาจักรเรียนตามทันเพื่อนไหมเนี่ย
ครับ ถ้าเกิดเอาในเรื่องหนังสือ ทันแต่ถ้าเกิดเอาเรื่องความคิดไม่เท่าไหร่ครับคิดแบบแนวการคิด
อืม
ผม เพิ่งขึ้นมหนึ่งแล้วก็มามสองแต่ที่ผมเรียนก็คือปหนึ่งยันปหกแล้วไม่ได้มาเจอแบบ มาเขียนพวกสคูลอะไรพวกเนี้ยแบบพวก เขียนแบบผมเขียนแต่อักษรเบรลอะแล้วคิดแบบในลูกคิดถึงครูก็อธิบายผมก็ยังไม่เข้าใจมันเหมือนกับถ้าเกิดผมไปเรียนก็ต้องเรียนใหม่ มันไม่ได้วุ่นวายอะไรหรอกครับอย่างที่ผมบอกอยากให้ที่นี่ชื่อเสียงอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ผมอยู่ที่นี่แล้วก็อยากแบบเป็นผมเป็นนักกีฬาผมอยากแบบ ให้ โรงเรียนให้ตากฟ้านครสวรรค์เผื่อผมแบบฟลุกหรือไม่ก็แบบเป็นนักกีฬาแบบได้เหรียญต่างประเทศแล้วแบบมันจะได้ชื่อเสียงอะไรพวกนี้
อืม
อีกอย่างผมอยาก ลองก้าวออกมาว่าผมทำได้ไหม
เราจะปล่อยให้ลูกเราคลำอยู่ที่บ้านไม่ได้ ลูกเราต้องไปเจอชีวิตต้องไปหาตัวตน อันนี้ก็คือ เขาเป็นคนที่กล้าหาญค่ะ ไม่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 อายตัวเอง แล้วก็รับสภาพตัวเอง แม่คิดว่ายิ่งเขาทำตรงนี้ มันยิ่งลบคำว่าตาพิการออกไป ศักยภาพของคนน่ะ หัวใจเขาไม่เคยบอด ความคิดเขาไม่เคยบอด การกระทำของเขาไม่เคยบอด สินนี่เป็นตัวอย่างเลยนะ ไปอยู่ที่ไหนน้องสินก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูเลยว่า ห้ามท้อ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้ดูเลยว่าชีวิตต้องสู้ แล้วก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิด แล้วก็พัฒนาสิ่งที่เป็นให้มันดียิ่งขึ้นไป
ใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่น แต่ว่าเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ใช้ชีวิตเหมือนคนอื่น พยายามที่จะเรียนให้เหมือนคนอื่น
เขาก็นั่งเรียนเหมือนคนปกตินะครับ แต่แค่เขาต้องก้มดูตัวหนังสือเยอะหน่อยครับ เพราะว่าสายตาเขามันไม่ค่อยดีครับ เขาทำได้ดีครับ เขาเรียนเก่งกว่าผมอีก ผมยังผมขนาดผมดีกว่าเขาทุกอย่างนะ แต่ผมยังเรียนไม่ค่อยเก่งเลย เขามีความเขามีแรงบันดาลใจเยอะมากครับ
จริงๆอ่ะน้องเป็นตัวอย่างให้ทั้งโรงเรียนเลยนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีเพื่อให้เด็กคนอื่นเนี่ยที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบบดูว่าเขาเนี่ยขาดแต่ว่าเขามีความพยายามมีความมุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนครูในโรงเรียนจะชื่นชม เพื่อนนักเรียนน้องรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะชื่นชมในตัวศิลป์แล้วก็จะแบบเอาเขามาเป็นแบบอย่างเอามาเป็นแรงผลักดันให้เขาแบบใช้ชีวิตแบบ ถึงเราจะขาดแต่เขาทำได้เหมือนคนปกติทั่วไปมากกว่าอีกอะค่ะ
ความฝันคือเกิดจากกำลังใจ เกิดจากความไม่กลัว เกิดจากความไม่ท้อ เหมือนคนเราอ่ะใหม่ๆยังไม่เคยเดินออกไปจากบ้าน พอเสร็จแล้วไปอยู่โรงเรียน ก็จะคัดเฉิบออกไปเรื่อยๆ อยู่ที่ว่าความคิดเขาเป็นบวก เขาก็เลยเจอเส้นทางที่ยาวไกลมากยิ่งขึ้น ด้วยความพยายาม เส้นทางเขายิ่งไกลขึ้นไป นี่ก็คือ เขาภูมิใจมากเลยนะคะ ที่เขาได้มาถึงจุดนี้
ผมก็อยากให้เขามองแบบเป็นคนธรรมดา เหมือนกับ ถ้าเกิด เราเห็น เขาแบบเป็นอย่างงู้นเราก็ไม่อยากเขาว่าเหมือนกับคล้ายๆไปซ้ำเติมเขาอะไรพวกนี้ครับ ก็อยากให้เขาแบบมองผมว่า ผมก็เหมือนคนปกติทั่วไปแค่ตาบอดข้างหนึ่งสายตาสั้นข้างหนึ่งแล้วก็ บางครั้งก็ผมก็สามารถทำอะไรได้แต่ว่า แต่ผมก็เข้าใจว่านี้มันเหมือนกับเป็นโรงเรียนเรียนร่วมแล้วเหมือนกับเขาไม่เคยเจอเคสแบบนี้ครับดีใจครับว่าเราทำได้ แล้วก็สามารถกล้าแสดงออกพูดตรงๆว่าผมเป็นคนขี้อายไม่กล้า อย่างตอนเด็กๆเงี้ยผมก็ ไม่กล้ามัน มันไม่ได้อายแบบขนาดถึงกลัวแต่ว่ามัน เหมือนกับเราคิดไปเองมากกว่าว่าเขาจะรู้สึกไงกับเราเวลาเราทำไปแล้ว เราทำได้เขาคิดอะไรผมก็ไม่ทราบแต่เรามีความสุข
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาชมทาง YouTube ทีวี BurabhaOfficial นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางทีวีบูรพาครับ